อุทยานแห่งชาติดอยภูคา อยู่ห่างจากจังหวัดน่านประมาณ 85 กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข 1080 สายน่านปัว ระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตร จากนั้นใช้เส้นทางสายปัวบ่อเกลือ อีกประมาณ 25 กิโลเมตร อุทยานแห่งชาติดอยภูคาเป็นแหล่งกำเนิดของห้วยน้ำลำธารอันหลากหลายที่นำไปสู่ต้นกำเนิดแม่น้ำน่านที่มีความสำคัญทั้งทางธรรมชาติ นิเวศวิทยา และประวัติศาสตร์ มีพื้นที่ประมาณ 1,680 ตารางกิโลเมตร สถานที่ที่น่าสนใจในอุทยานที่สำคัญคือต้นชมพูภูคา ซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ที่หายากที่สุดพันธุ์หนึ่ง ลักษณะของดอกชมพูภูคา กลีบดอกด้านนอกมีสีชมพูจางขาว และกลีบดอกด้านในสีชมพูลายเส้นสีม่วง ผลิดอกตามปลายกิ่งเมื่อบานจะให้ดอกเป็นพุ่มสวยงาม ชมพูภูคา เป็นไม้ยืนต้นสูงใหญ่ ออกดอกบานสะพรั่งประมาณเดือนกุมภาพันธ์
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันเขาร่มสักคันตัวที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
ยืนรับลม
หนาวไหม ไป ไม่หนาว
อยู่อลาสก้านะ
เขาอะมาจากอลาสก้า
เพนกวินอยู่อลาสก้า
เย็นมากสบาย
โอเคได้หมดถูกแล้วมา มามามาเร็วพี่จะลองวิวเฮ้ย
เดี๋ยวกิ้งตกไปกระเป๋า
พี่จะลองวิว อ่านมาพี่จะลองวิว
จะลองวิวเหรอ เป็นยังไงพี่ลองวิว
วิวยาวๆไง
ใครหายไปแล้วเว้ย
ลองวิว พี่ว่ามันคอออกดีกว่า กล้ามสวยกว่า
ใช่ไหม
เล่น อย่าเชื่อมาก
ใช่ไหม ดำๆคนโผล่แค่เฮ้ย
ลองวิวเสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยมองแล้ว
อ้าวตั้งงานที่อีกนี่ ลูกตายหายไปไม่ใช่นี่
ที่กระต่ายนี่ กระต่ายเมฆมันทำให้เป็นภูเขาเลยกว่า
เดี๋ยวเราลงไปเลย เดี๋ยวเราจะต้องเป็นแฟนแล้ว200-300 อ่านไม่ออก สวัสดี
โอนตีน อาจารย์พูดดังๆอาจารย์เขาได้ยิน
อะไรหนาวอะไรไม่เห็นหนาวเลย
แบตหมด ไม่เห็นเจ๊ เลยคะถ่ายขึ้นกำลังลองหมด มันไม่ไปอ่ะป้า เรา
ป้า
ไม่ต้องไปใช้แบต ไม่ใช้
ต้องแบบต้องถ่ายคอน
โอ้โหเซสุดยอด อย่างงี้วิ่งหน่อยไหมอาจารย์ อาจารย์วิ่งหน่อยไหม
ฮะ
วิ่งสักหน่อยไหม
มันขามันแข็งอ่ะ
เอาเยอะหน่อยเยอะหน่อยเร็ว
เอาแล้วป้ายไม่ได้เอามา
ภาพเลยไหม เอ็กมา ปู่เจ้า ขอบคุณนี้นะขอบคุณนี้
อะไรกัน ยังไม่เห็นหนาวเลยหนาวอะไรกัน
มึงสั่นทำไมอ่ะ
ไม่ได้สั่นนิ้วแข็งหมดเลย
มันสั่นไม่ออกแก
มันจะหนาวอะไรกันนักหนาไม่เห็นจะหนาวเลย
เอาลงใกล้ไป
นิ้วแข็งหมดเลย
ถ่าย ถ่ายคอน เย็นแล้วสว่างแล้วแก ไม่เห็นอีก
ใช้แบตไม่เห็น
ตา
ไหลแล้ว เราดูเอากล้องตัวใหญ่
มันแพงขนาดนั้นอ่ะ
หลับตา หายเหรอ เดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวนี้ออก
หนาวอะไรกันเนี่ย
อันนี้จะเห็นไหมหน้า
เฮ้ยเราไปตั้งกล้อง
เรามันนูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม มองจนเพลินดูไปก็น่าลอยตาม หากใจเรามันพองเป็นอย่างกับลูกบอลลูนเธอคอยเติมให้ความรักเราพองตามมาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สูบรักจนเป่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้นปลี อยากมีเธอมาเติมมาแต่งมาสนใจกัน